สวัสดีครับ คราวนี้เราจะมาอธิบายถึงวิธีการนำภาพ Logo มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาในระบบการจัดการเว็บไซต์แล้วเข้าไปที่เมนูรูปแบบโครงสร้าง แล้วก็ไปที่เมนู Logo ส่วนตัวคำแนะนำสำหรับการทำ Logo มาใส่คืออย่างแรกเลย ขนาดที่แนะนำสำหรับ Logo ก็คือขนาดที่ 278 คูณ 45 พิกเซล ถ้า Logo เป็นลักษณะตัวอักษรและมี Logo อย่างอื่นประกอบ เวลาเซฟทำให้เป็นพื้นหลังโปร่งใส ก็คือเป็นไฟล์ .png พื้นหลังก็จะโปร่งใส แล้วก็ภาพที่อัปโหลดในระบบพวกนี้ไม่ควรจะเกิน 150 KB ซึ่ง Logo ตามขนาดที่เราแจ้งไว้เมื่อกี้ก็คือ 278 คูณ 45 พิกเซลเนี่ย ยังไงก็ไม่น่าจะถึง 150 KB อยู่แล้ว ไม่น่ามีปัญหา ในส่วนของข้อความใต้ Logo ตรงนี้ ก็คือสามารถที่จะใส่เป็นข้อความเป็น keyword หลักก็ได้ หรือกรณีที่เราไม่ต้องการที่จะใส่ภาพตรงนี้ เรากดปุ่มลบรูปภาพตรงนี้ทิ้งก็ได้ แล้วใส่ข้อความตรงนี้แสดงข้อความแทน ซึ่งข้อความตรงนี้จะมีผลต่อการทำ SEO เราควรใส่ keyword หลักๆของเราเอาไว้ ถ้าเราแสดงภาพด้วยใส่ข้อความด้วย เวลาเราเอาเมาส์ไปวางที่ Logo หน้าเว็บเรา เราก็จะเห็นข้อความตรงนี้ขึ้นมา ถ้าเราเอาเมาส์วางนิ่งๆนะครับ ตรงนี้ทำเพื่อผลทาง SEO นะครับ สรุปก็คือภาพ Logo ควรเป็นแบบแนวนอน ถ้าเป็น Logo ขนาดเล็ก ขนาดที่แนะนำคือ 278 คูณ 45 พิกเซล แต่ถ้ากรณีที่ต้องการจะให้หน้าเว็บไซต์มี Logo ขนาดใหญ่เต็มพื้นที่ของหน้าเว็บไซต์ก็สามารถทำให้ใหญ่กว่านี้ได้นะครับ ก็คือใส่ภาพไปสักประมาณความกว้าง 1,280 พิกเซล ความสูงก็แล้วแต่ความต้องการ แต่ประเด็นคืออย่าให้ไฟล์ภาพ Logo เหล่านั้นเกิน 150 KB วิธีการก็คือใช้ Photoshop ในการปรับขนาดภาพก็จะช่วยได้ ในส่วนของการจัดการ Logo ก็ประมาณนี้ครับ